สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ก็พามาดูคุณยายนะคะช่วงดึกนะคะ หลังจากที่ถูกพายุถล่มนะคะฝนตกหนักเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝนก็เพิ่งจะหยุดกันนะคะ ตกกันสามรอบเลยนะคะ มาดูคุณยายกับน้องนะคะ ตอนนี้นะคะนี่คุณยายของเรา โอ้ยนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือน อยู่กันกลางทุ่งนานะคะ ก็ลมพายุ นะคะ พัดมารอบด้านเลยนะคะ ก็สาดนะคะนี่ค่ะ ควานของเราก็กำลังถือถังวิทน้ำนะคะ ให้กับน้องลำพูนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ท่วมหมดเลยนะคะ แฉะหมดนะคะ ที่นอนของน้องช้างนะคะ เฮ้ยนะคะนี่ นี่ค่ะน้องลำพูนอยู่ยังไงเนาะคืนนี้นะคะ เราก็อยู่เป็นเพื่อนน้องช้างนะคะ เฝ้าจนกว่าฝนหยุดเลยนะคะ นอนอยู่ด้วยกัน คอยดูนะคะ เพราะว่าน้องก็กลัวแล้วก็ตกใจนะคะ นี่ค่ะพี่บุญมีนะคะ วันนี้ตกหนักเลยนะคะ วันนี้ ก็เปียกกันหมดเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังวิทน้ำ วิทน้ำออกให้น้องลำพูนนะคะ สายโยของเรา รู้ไหมเนาะว่าฝนจะท่วมแล้วนะคะ น้องลำพูน เอ้ยนะคะลำบากกันหน่อยนะคะ อยู่กันกลางทุ่งนานะคะ นี่สาดเข้าเต็มบ้านเลย ก็ทั้งจอบทั้งถังนะคะ วิทน้ำกันใหญ่นะคะ ทางนู้นก็ ทำที่ระบายน้ำนะคะ ลง ข้างป่าหญ้าเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ปลูกหญ้าของน้องช้างนะคะ ถังเหมือนเดิมนะคะ เราต้องถมดินเพิ่มเอาตรงนี้ให้สูงหน่อยนะคะ ก่อนที่ เรามาอยู่ตอนแรกตรงนี้ก็ เพิ่งถมที่ใหม่นะคะ แล้วก็มาสร้างบ้านให้กับน้องก็เหมือนว่า ที่ยังสูงนะคะ พอเราน้องช้างมาอยู่นะคะ ก็เริ่มยุบแล้วก็ทำให้ต่ำลงนะคะ แล้วก็เหมือนฝนตกมาน้ำก็เข้ามาขังข้างในนะคะ รู้สึกว่าเหมือนว่าข้างในจะเริ่ม ที่ต่ำกว่าข้างนอกนะคะ พื้นนะคะ ก็ทำให้น้ำขัง <laughs> นี่ ถือถังวิทน้ำ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า น้ำท่วมเลยนะคะ น้อง ช้างของเราคุณยายไปอยู่ตรงไหนรู้สึกว่าฝนจะดีมากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ไปอยู่ตรงไหนท่วมทุกที่เลยนะคะ คุณยายของเรานี่ คุณยายฟ้าใสไปอยู่ตรงไหนก็ท่วมตรงนั้นเลยนะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็เอาอีกแล้วนะคะนี่ต้องคอยวิทน้ำออกนะคะ คุณยายนะคะ คุณยาย สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายกับน้องๆนะคะ สามสาวของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้กับช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ สามสาวของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ